คุณครูเพียรวิทย์ ขำทวี ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2505 ประวัติการศึกษา ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาวัดผลการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาโปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ภูมิลำเนา จังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2531 ณ โรงเรียนสารพัดช่างบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2540 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี รวมอายุราชการ 35 ปี 1 เดือน 29 วัน
สวัสดีค่ะ ครูเพียรวิทย์ ขำทวีนะคะ ชื่อเล่นครูหนุ่ยค่ะ ก็ตั้งแต่มาอยู่ ก็มีความรักความผูกพันนะคะ เพราะว่าอยู่กันมานานมาก แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ของวิทยาลัยเราก็คืออยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน และวิทยาลัยก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ทั้งกระบวนการทำงานนะคะ ทั้งสภาพแวดล้อม และสิ่งที่อยากจะฝากนะคะสำหรับบุคลากรอาชีวศึกษาเพชรบุรีของเรา ก็คือเรื่องของความรักความสามัคคี ความยุติธรรมนะคะที่ไหนมีความรักความสามัคคีความยุติธรรมเราก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข แล้วก็ฝากเด็กๆ เพราะว่าเด็กสมัยนี้กับสมัยก่อนที่เราสอนมามันจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณครูทุกคนเรามีจิตวิทยาเราจะดูแลเด็กๆ แล้วก็ดูแลวัยรุ่น เพราะฉะนั้นอาศัยความเข้าใจเด็กๆนะคะ ให้ความ ใกล้ชิดพูดคุยเพื่อที่เด็กๆจะได้รักโรงเรียนสำหรับการทำงานก็อยากให้ทุกคนช่วยทำงานเพื่ออาชีวศึกษาเพชรบุรีของเราค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หนุ่ย ในที่เรารู้จักกันก็คืออาจารย์เพ็ญวิทย์นะคะ มาอยู่ด้วยกันประมาณ 6-7 ปี สิ่งแรกที่เห็นเสมอก็คือรอยยิ้ม พี่หนุ่ยจะเป็นคนที่ยิ้มแล้วสวยมาก ไม่เคยเห็นพี่หนุ่ยอารมณ์เสีย อารมณ์ดีตลอด มีเสียงหัวเราะตลอด เราก็ไม่แน่ใจว่าเกษียณตุลานี้ เราไม่ได้เห็นบ่อยๆ ก็คือรอยยิ้มเราไม่น่าจะได้เห็นบ่อยๆอีกแล้ว แต่ก็มีความสุขไปกับพี่หนุ่ยด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าเกษียณแล้วเราก็จะมีเวลาทำอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ แล้วก็เป็นความโชคดีที่สามีน่ารักมาก เกษียณไปพร้อมกัน คงมีกิจกรรมที่ให้ทำร่วมกันนะ มันก็ขอให้พี่หนุ่ย มีความสุขในวัยเกษียณ รวมทั้งอาจารย์ทรงธรรมด้วยนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อนไปเที่ยวอย่างทำอะไร ในสิ่งที่อยากจะทำร่วมกัน มีความสุขมากๆนะคะ เราก็คงจะพบกันในวาระโอกาสที่ชาติต้องการ ขอบคุณมากค่ะ ขอพี่หนุ่ยและอาจารย์ทรงธรรมมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย จากการที่ได้ทำงานวัดผลมากับพี่หนุ่ย 20 กว่าปีนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาทำงานที่นี่ก็รู้สึกประทับใจ คือเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ 20 กว่าปีนี้เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะ ทั้งมีความสุขสนุกในการทำงาน ซึ่งวันนี้พี่ก็เกษียณอายุราชการแล้วก็ ดีใจที่พี่ได้พักผ่อนนะคะ ไงก็ขอให้พี่มีความสุข ในช่วงที่พี่เกษียณอายุราชการ แล้วก็ขอฝาก3รวยไว้ให้พี่ด้วยนะคะ คือรวยเพื่อน รวยทรัพย์ แล้วก็รวยความสุขนะคะ ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆในวัยเกษียณที่จะถึงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูองุ่นเจ้าหน้าที่งานวัดผลประเมินผลนะคะ ก็ คุณครูเพียรวิทย์ก็เปรียบเสมือนเรือจ้างนะคะ ผู้ที่ส่งหนูจนถึงฝั่งเรียนจบจนมีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าที่ดี ทั้งคอยตักเตือน คอยปกป้อง แล้วก็คุณครูเป็นคนที่มีระเบียบรอบคอบ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานสำหรับหนูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดี และขอให้คุณครูสนุกกับการผจญภัยในวัยเกษียณนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูนกนะคะ เจ้าหน้าที่งานหลักสูตรนะคะสำหรับครูเพ็ญวิทย์นะคะ หนูก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่มีโอกาสได้ร่วมทำงานกับครูนะคะ ครูเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ เป็นคนที่เป๊ะกับการทำงานในทุกๆอย่างเลยนะคะ และเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา เป็นผู้ที่รับฟังปัญหาที่ดีสำหรับหนูเสมอมานะคะสำหรับชีวิตหลังเกษียณนี้นะคะ หนูก็ขอให้ครูนะคะ มีสุขภาพที่ดี แข็งแรงนะคะ มีความสุขสดใสแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณคุณครูนะครับที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งที่ช่วงที่พวกผมมีปัญหาและในช่วงที่พวกผมรู้สึกไม่สบายใจใดๆครูจะคอยอยู่เคียงข้างผมเสมอและคอยเป็นที่ปรึกษาให้ผม ขอบคุณคุณครูมากจริงๆนะครับ
หลังการเกษียณของครูนะคะ ก็ขอให้คุณครูใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ทำสิ่งที่อยากจะทำหลังอายุเกษียณนะคะ ขอให้ได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่เลยค่ะ
ครูเพียรวิทย์คะขอให้ครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้ครูได้ไปเที่ยวทั่วประเทศแล้วก็รอบโลกเลยนะคะ พวกหนูขอขอบคุณที่ดูแลมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ครูมีชีวิตที่ดีหลังจากเกษียณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณครูวิทย์มีชีวิตที่ดีหลังเกษียณ มีวันเวลาที่สวยงาม ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีค่ะ
ขอให้ได้ไปเที่ยวในที่ที่อยากไปนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอให้ครูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ